สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub ครับ ก่อนอื่นฮะ ถ้าท่านยังไม่ได้ติดตามนี่เลยลิงก์ข้างล่างนี่เลย มันจะบอกทุกอย่าง เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับ Trade Day ครับผม เพราะฉะนั้นลิงก์ข้างล่างมันจะบอกว่าถ้าอยากเข้าไปในส่วนของ Open Chat เราต้องไปที่ไหน ถ้าเข้าไปในส่วนของ Group Break คือกลุ่มอะไร รวมไปถึงกิจกรรมรายละเอียดทั้งหมดอยู่ข้างล่างนี่เลยฮะ แต่ก่อนอื่นเลยเพราะฉะนั้นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ คนจะได้เห็นเยอะๆ คนจะได้เข้ามาติดตามเยอะๆครับผม วันนี้ทำอะไรทำมานี่น่าเป็นเดือนที่ 3 หรือเดือนที่ 4 แล้วครับ ก็คือจะมาทำ Market Update ให้ว่าจะมีรุ่นไหนออกไม่ออกอะไรยังไง รวมไปถึงงวดนี้ใครที่คอมเมนต์ในวิดีโอนี้ 24 ชั่วโมงหลังจากที่เราโพสต์ เรามีของรางวัลให้ 1 รางวัล 1 รางวัลคือได้ 2 อย่างนี่คู่เลยนะ มันของซีซั่นที่แล้วแต่ว่าซุปยังมีของอยู่ อันนี้ซีลอยู่นะครับเนี่ยมันซีลอยู่ก็คือ อันเนี้ยได้ไปเซตหนึ่งเลย เพราะนั้นเพียงแค่คอมเมนต์กดไลค์ให้เราหน่อย แล้วเดี๋ยวน้องเขาจะทำการสุ่มแจกเนี่ยคือได้ของคู่เลยไปลองเล่นลองเปิดดูเผื่อได้ของดีฮูโนอาจจะได้ของ rare หายากอย่าลืมมาบอกกันด้วยเพราะคู่นี้เดี๋ยวจะแจกให้เพราะฉะนั้นเพียงแค่คอมเมนต์ไว้ เหมือนที่บอกฮะไม่ได้เปิดกล่องนะวันนี้เป็นการส่งมาการอัปเดตของเดือน September เดือน 9 อันนี้คือข้อมูลนะวันที่ถ่ายนะจ๊ะ เท่าที่ประกาศกันมาน่าจะมีออกประมาณ 5 รุ่น แต่สมมติว่าสุดท้ายแล้วนะซุปดาวนะ ประมาณ 3-4 รุ่น ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่จะออกไปในส่วนของ 5 รุ่นหรอก step แรกเลยที่งงก็คือนะวันที่ถ่าย Dynasty Topps Dynasty High End จัดที่กองละแสนกว่าบาทเมกาเบรกกันลืมเลยฮะเมกาเบรกกันลืมเลย ญี่ปุ่นมีเบรกบ้างเพราะมันมี Topps Japan รู้ไหมว่างวดนี้เป็นครั้งแรกที่เขาทำเป็น wave ที่แอบแปลกใจคือตอนนี้ wave 2ซึ่งควรจะเป็นเอเชียทั้งหมดณวันที่ถ่ายอ่ะยังไม่เห็นได้เลยรวมทั้งตัวซุปด้วยครับ แต่อเมริกานี่เบรกกันแหลกเลยนะก็แอบแปลกเหมือนกันว่าเมื่อไหร่ wave 2จะมา และที่ตลกอะคือได้ยินข่าวลือว่ามี wave 3ด้วยอะเพราะฉะนั้นใครรอ wave 3นี่แอบเศร้าป่ะ ของดีออกทุกวันทุกวันทุกวัน แต่นี่เวของซุปเองก็รอ wave 2อยู่ทั้งในส่วนของ Topps Dynasty ก็กำลังรออยู่ อันนี้ไม่ใช่เป็น new release นะ เป็น release ที่ออกมาแล้ว ในส่วนของ Panini เอานะที่เขาประกาศนะวันนี้นะ วันที่ 4 เดือน 9 ครับ ในส่วนของ Select FIFA เขาว่าออกชัวร์ checklist ออกแล้ว Parallel ออกแล้ว เห็นว่าจะมีในส่วนของ Inter ด้วยกับ Blaster ด้วยมั้งอันนี้ยังไม่ confirm Select FIFA น่าจะออกวันที่ 4 เดือน 9 ชัวร์ที่เขาแทรกเข้ามาก็คือไม่มีข่าวไม่มีอะไรเลย คือในส่วนของ Obsidian Soccer ตอนนี้ประกาศว่าจะออกวันที่ 18 เดือน 9 Obsidian Soccer ที่คนไทยค่อนข้างชอบนะ ทุกๆปีมันจะมีในส่วนของในรุ่นที่เราเรียกว่า Flood ที่เป็นสีเต็มๆเลย ปีนี้เห็นตัวอย่างแล้ว ตัวอย่างลายเซ็นแอบ weak นิดนึง เป็นเนสตามั้งครับ แต่ว่าคนน่าจะตามหากันนั่นก็คือน่าจะเป็นในส่วนของ Black Color Blast ของยามาวที่อยู่ในตัว promo เพราะนั้นน่าจะเป็นหนึ่งใน chase card ที่คนตามหาคือตัว Black Color Blast ภายนี้เช่นกัน จากตารางเดิมควรจะออกในส่วนของ Impact ตอนนี้ลงไว้วันที่ 25 เดือน 9 ให้ซุปเดานะ น่าจะเลื่อนเพราะไม่คิดว่าใน 1 เดือนเดือน 9 นะ จะมีทั้ง Select FIFA เพราะอย่าลืมว่า Select FIFA จะต้องมี Hobby ธรรมดา Hobby Inter แล้วถ้า Obsidian จะออก ส่วนตัวไม่คิดว่า Impact จะออกได้อีก เพราะว่ามันจะมี 4 อันใน 1 เดือนซุปว่ามันแน่นไป Impact ที่ใครๆเห็นรูปตัวอย่างแล้วว่ามีสลาตัน on card มีแล้วแต่ Impact of course เป็น EPL นะครับ ก็คือ English Premier League อันนั้นน่ะซุปเดาว่าคงเดินเลื่อนไปอีก ซึ่งถ้าอันนั้นโดนเลื่อน ก็หมายความว่า Impact ที่จะออกเดือน 10 อาจจะโดนเลื่อนไปอีกเช่นกัน อันนี้คือคิดเองคาดคะเนเองนะครับ แต่ว่าณจุดนี้เขายังประกาศอยู่ว่าภายในเดือน 9 จะมี 4 อย่าง Select FIFA Hobby ธรรมดา Select FIFA Inter Obsidian แล้วก็ในส่วนของ Impact ถ้าเอาวันนะ วันที่ถ่ายรายการนะ 4 เดือน 9 Inter ซึ่งไม่แน่ใจจริงๆครับObsidian 18 เดือน 9 แล้วก็ Impact 25 เดือน 9 นั่นก็จะเป็น 4 รุ่นของภายในอย่างที่บอกซุปดาวว่าหนึ่งจะโดนขยับไป ในส่วนของ Topps ล่ะ Topps มีในส่วนของ Topps Merlin ครับผม Merlin ตอนแรกประกาศจะออกเดือน 8 ด้วยนะครับ มีเขาเลื่อนไปเป็น 21 มั้ง 21 เดือน 9 ถ้าจำไม่ผิด เลื่อนมาแล้วประมาณเดือนนึงเพราะฉะนั้น 21 เดือน 9 ไม่น่าจะเลื่อนอีกแล้ว แอบเบียดเหมือนกันเพราะอย่าลืมนะ ช่วงที่ถ่ายอยู่เนี่ย มีทั้งในส่วนของ Topps Dynasty High End ที่เพิ่งออกครั้งแรกใช่ไหมฮะ มีในส่วนของ Inception ซึ่งในไทยนะวันถ่ายยังไม่มีใครเบรกกันเลยหรือเบรกกันแล้วเจ้านะมันจำไม่ได้จริงครับโอเคถึงแม้เป็น Topps UK ที่ออก Inception แต่มี Topps Dynasty และภายในอีก 25 วัน จะมี Topps Merlin อีกอะเท่ากับจะมี 3 รุ่นเลย แล้วที่โหดกว่าครับ เห็นในฟอรัมที่ฝรั่งเขาแชร์กัน ตามตัวเลขที่คำนวณอะเหมือน Merlin จะผลิตเกือบหมื่นเคสเลยอะย้ำผลิตเกือบหมื่นเคส ซึ่งจากที่คนบ่นอยู่แล้วว่า Topps โคตร dilute อันนี้ dilute หนักเลย ไม่ได้หมายความว่าห้ามไปเล่นนะ อันนี้คือเอาข้อมูลนะที่ได้มาณปัจจุบัน รวมไปถึงที่ทุกคนกำลังงงกันอยู่ว่าแล้ว Euro Chrome หายไปไหน เขาประกาศว่าจะมี Euro Chrome บอลยูโรจบมาเดือนกว่าแล้วว่า ตอนนี้ Euro Chrome อยู่ไหน ถ้าออกมาช้ากว่านี้ ยังจะมีคนสนใจไหมเพราะทัวร์นาเมนต์จบไปเป็นชาติแล้วไม่นับว่าทีมใหญ่ๆไม่มีลายเส้นด้วย หรือว่า Topps ก็คือยกเลิกไปเลย อันนี้ยังไม่รู้นะ เพราะณวันที่ถ่ายยังไม่มีข้อมูลเลย แต่ว่าคนเริ่มงงว่า Euro Chrome หายไปไหน และที่น่าสนใจยิ่งกว่าก็คือพูดถึง Topps พูดถึง Panini Futera ซึ่งเลื่อนมาเดือนหนึ่งเหมือนกันเห็นว่าเดือน 9 จะออกที่เป็นกล่องเล็กหน่อย FJX ของเขา จะเป็นยังไงเมื่อของ Futera ออกชนกับ Topps กับ Panini โดยปกติแล้ว Futera มักจะออกช่วงที่เป็นแบบเป็น gap พอดีที่ไม่มีอะไรออกระหว่าง Panini กับ Topps นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นคนก็แบบยังจะแห่ไปเล่นนิดนึงแล้วคงราคาก็จะดี แต่ถ้าสมมติทุกคนไม่มีใครเลื่อนหนีใครเลยหมายความว่าเดือน9 Panini ออกอย่างนี้จริง ต่อให้มี Impact นะ มีอีก 3 รุ่นอื่นนะ Topps ยังมี Dynasty Inception Dynasty Wave 2 เพิ่งออก รวมถึง Merlin เพิ่งออก แล้วสอดแทรกคือมีในส่วนของ Futera FJX กระแส Futera จะเพียงพอไหม อันนี้แอบน่าสนใจ เพราะนั้นเนี่ยก็จะมี 3 แบรนด์ใหญ่ที่เดือน 9 จะออกแล้วรวมไปถึงมันอาจจะ 4-6 รุ่นเลยนะ ที่จะออกได้เดือน 9 ก็อาจจะแบบถล่มทลายหรือคนอาจจะเลือกเล่นก็ได้ฮะรวมไปถึงถ้าใครดูมาถึงตรงนี้เหมือนที่บอกอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะเพราะจะได้ของ แต่รวมไปถึง rookie ที่น่าติดตามครับปกติไม่เคยมี segment นี้เรามีให้ซุปเนี้ยแชร์ให้ฟังเลยไม่ได้หมายว่าไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนนะครับผม rookie ตอนนี้น่าจับตา 3 ตัวบาโคล่าถ้าติดตามโซเชียลมีเดียของ Soupper Sub อยู่แล้วเราทำคอนเทนต์ไปแล้วหน่อยหนึ่งว่าบาโคล่าหลังจากไม่มีบัปเป้ณวันที่ถ่ายนะ2แมตช์3ลูกยิงไปแล้วนะราคาการ์ดเริ่มขยับขึ้นแต่ความเสี่ยงน้อยตรงที่ราคาการ์ดยังไม่ได้แพงมากอันนั้นคือบาโคล่าขณะเดียวกันยูเว่เปลี่ยนโค้ชณวันที่ถ่ายยิลดิสลงไป2แมตช์แล้ว2 assist นะจ๊ะปีที่แล้วคนตามหากูแลเยอะการ์ดกูแลเยอะกว่าทั้งส่วนของลายเซ็นของอะไรก็แล้วแต่ไม่ได้หมายว่ากูแลจะไม่เก่งแต่อาจจะเงียบกว่าคนไม่ได้พูดถึงเยอะก็คือยิลดิสนะครับป๊อปมันน้อยกว่าการ์ดน้อยกว่าแต่ตอนนี้เหมือนพอเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนแผนการเล่นยิลดิสอาจจะเป็นกำลังสำคัญของทีมซึ่งหมายความว่าระยะสั้นการ์ดยิลดิสอาจจะขึ้นนะอยู่ในซุยังไม่ได้หาข้อมูลนะรวมไปถึงคนที่3ที่จะขอ mention ไว้นะเดือนนี้ก็คือในส่วนของกองหน้าใหม่ของดอร์ทมุนด์แม็กซิมิเลียนเบย์เพราะนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยได้ลงแต่ทุกสังเกตแล้วการ์ดเริ่มขยับขึ้นหนึ่งเพราะย้ายมาทีมใหญ่ไปตามหา rookie นั่นเองแม็กซิมิเลียนเนี่ยจริงๆแล้วถ้าหาข้อมูลเก่งจริงๆเขามีการ์ดในบุนเดส2ด้วยนะไปหาดูดีๆมีครับที่เป็น True Rookie เลยมีอยู่เหมือนกันอยู่ที่ว่าคุณจะไปเวทางไหนที่พูดถึง3คนนี้ไม่ได้บอกว่าให้ไปซื้อไม่ได้บอกว่าจะขึ้นแค่พูดในเชิงว่าความเสี่ยงต่ำอยู่ราคาการ์ดยังค่อนข้างถูกมีสิทธิ์ที่ซีซั่นนี้จะเป็น breakout season ที่ฝรั่งเขาเรียกว่า breakout หรือเป็นซีซั่นที่เล่นดีระยะสั้นคุณอาจจะทำกำไรได้ระยะยาวอาจจะกลายเป็นเทพก็ได้ who knows แชร์ให้ฟังอันนี้คือความคิดเห็นล้วนผิดถูกขออภัยไว้ด้วยแต่อันเนี้ยเราจะเพิ่ม segment นี้เข้ามาด้วยในส่วนของ Market Update ครับเพราะนั้นเนี่ยต้องคอยติดตามชุดจะพูดช่วงไหนแล้วแต่เพราะนั้นเดือนหน้าก็จะเป็นตัวใหม่ๆนะอันนี้คือข้อมูลนะวันที่ถ่ายรายการทั้งหมดกดไลค์กดแชร์กด subscribe 2 เข้าไปดูรายละเอียดซะ Trade Day วันไหนอะไรแล้วแต่รวมถึงคอมเมนต์ไว้ด้วยงวดนี้มีของแจกวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ